นี่ครับไหลบัว เดี๋ยวเราจะมาตำไหลบัวกินกันนะครับเพื่อนๆ อ่าบอกไก่ก็ล้างน้ำ ล้างน้ำให้สะอาด แล้วค่อยไปเข้า ตำเครื่องตำ อ่าตัดเสร็จแล้วตัดสั้นตัดยาวแล้วแต่เราชอบนะ เสร็จแล้วก็จะเอาไปล้างน้ำซาวน้ำให้สะอาดล้างหลายรอบหน่อย เพื่อความมั่นใจ อ้าวเตรียมพร้อมแล้วก็ใส่แค่นี้แหละพริก กระเทียม มะขามใส่ไปหน่อยนึง เดี๋ยวค่อยมาใส่มะนาวอีกทีนึง เพื่อรสชาติมันจะได้กลมกล่อม อ้าว โขลกให้ละเอียดพอควร อ้าวใครมีกุ้งแห้งก็ใส่กุ้งแห้งเข้าไปด้วย ใส่ถั่วไปด้วยแล้วแต่ชอบ ใครชอบยังไงก็ใส่อย่างนั้น อ๋อเรียบร้อยรับประทานได้เลย มามาเพื่อนๆมากินด้วยกัน นี่เสร็จแล้วตำไหลบัว อ้าวน่ากินไหม อ่าเดี๋ยวมากินด้วยกันนะทุกคน